สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้กลับมาในเกม gigabash ตอนที่ 3 แล้วนะ คราวก่อนนี้เราเล่นเจ้าอะไรนะ ปีปีจุลาสใช่ไหมโอเคใช่นะครับเจ้ากุ้งดาวของเราไปนะครับ คราวนี้เราจะมาเล่นในเรื่องของเจ้าวูลเล่นะครับ ปุกปุยผจญภัยนะ น่ารักมากตัวนี้ จะเป็นยังไงไปดูดีกว่านะครับ ลุย ที่ไหนสักแห่งในไซบีเรีย กลับมาที่ไซบีเรียนะครับ กว่าหลายศตวรรษที่มีเหล่ายักษ์ใหญ่ขนปุกปุยที่เราเรียกว่าเยติ ตลอดชีวิตของพวกเขาจะอาศัยอยู่กันเป็นครอบครัวและเดินทางไปทั่วโลก เยติฝูงนี้ได้ตั้งถิ่นฐานที่นี่ในเทือกเขาสูงของไซบีเรีย เจ้าหนูปุกปุยตัวนี้มีชื่อว่าวูลเล่ น่ารักจัง ตราบใดที่เขาอยู่ที่นี่ เขาจะกิน นอน และเล่นได้ทั้งวันอย่างไร้กังวล อุ้ย แล้วตามเครื่องบินไปแล้ว เดี๋ยวนะ นั่นนายจะไปไหนน่ะ โอเค เหมือนว่าเราจะรับบทเป็นนักวิจัยเยตินะครับ มาทำสารคดีเนาะ <laughs> ติดตามชีวิตเจ้าบูเล่อ้วนกลม โอ้ นี่นายเดินทางมาถึงที่ไหนกันเนี่ย โอ้ ที่ไหนวะเนี้ย เมืองในไซบีเรียสักที่หนึ่งนะครับ หรือเปล่าวะ มาไกลแล้วเนี่ย อุ้ยแล้วเดิน โอ้โห พุงชน บ้านพัง เอ๊ะ นั่นมันเจ้ากุ้งดาว โอ้ ดูเหมือนเจ้าสิ่งมีชีวิตนี่อยากจะมีเรื่องนะ ฮ่า มา นี่ไม่ได้อยู่ในสคริปต์ก็จริง แต่มาดูเจ้าวูเล่เล่นสนุกสักหน่อยก็แล้วกัน มา สำรวจสารคดีสัตว์โลกนะครับ เอาชนะปิปิจุลาส มา ยังไง เจอนางอ้วน ปลุกปุยสักหน่อย หม่ำ skill เอ้ยเอ้ย <laughs> ดูดได้ ดูดลูกอม โอ้ย เดี๋ยว เจ้ากุ้ง อย่าเข้ามาเอ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราเป็นสายประชิดใช่ไหม ใช่ป่ะ เออ ต้องเข้าประชิดตัวนะครับ มา หม่ำหน่อย ขอกินกุ้ง กินลูกอม ดุด อุ้ย โอ้โห มันสวน ไม่นะ ขอกินอีกสักง่ำหนึ่ง มาง่ำ อุ้ย กุ้งติด <laughs> ติดตึก <laughs> อย่างฮา มา โดนสักหน่อย พลังพุง ไขมันนี้ไม่ได้มาเล่นๆ นะ สะสมตั้งนาน อุ้ย โดน ไม่โดน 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 เอ้ย อ้าว เดี๋ยวนะ ทำไมมันโดนยากโดนเย็นจัง เจ้าตัวนี้ โดน หลังแทบหัก เฮ้ย <laughs> กิ้งทับ โอ้ skill โคตรโกง โดน ลูกอมมันโหดจังเว้ย โอ้โห เดี๋ยว โดนเองแล้วมันโกงสุดๆเลย เจ้ากุ้งปิปิจุลาสนะครับ เอ้ย แย่ละ เดี๋ยว เลือดจะหมดแล้ว <laughs> ยังไงดี เอาพุงชน พุงชน <laughs> ท่าโคตรหา น่ารัก เอ้ย ตบ เพี้ย เพี้ย ปากเข้าไป มา ยังไง ขอกินหน่อย ลูกอม งำ <laughs> ชนะแล้ว หมดเวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลาที่เจ้าหนูวูลเล่ต้องกลับบ้านแสนสุขแล้วเอ้ยป่านกหวีดเรียกเพื่อน อีกสักครู่ครอบครัวของเขาก็น่าจะมาพากลับบ้าน เอ๊ะ ไหนล่ะ ที่เขาต้องทำก็แค่นั่งจุ้มปุ๊กแล้วรออยู่ที่นี่ นั่นไง กะแล้วว่ามันต้องไม่ง่าย <laughs> แต่เจ้าวูเล่ตัดสินใจจะเดินกลับเอง เดินมาไหนวะเนี่ย โดยไม่รู้ว่าเขากำลังหลงทางไปไกลจากบ้านแสนสุข โอเค เป็นญาติโซโลหรือเปล่าเนี่ย น้อง หลงมาไกลจัด จนกระทั่งวันหนึ่ง เฮ้ย เจอตัวอะไร เฮ้ย หอยทาก นั่นสกแหลกนี่ ฝันร้ายแห่งเกาะทาราแบ็ก มา เจ้าหอยทาก เจอน้องหน่อย ระวังพิษสงของเจ้านี่ด้วยนะ วุลเล่ โอเค ภารกิจเอาชนะซักโคแลกนะครับ เจ้าหอยทากยักษ์ตัวนี้ ยะ อุ๊ย อ้าว ติดกำแพง เดี๋ยวก่อน งำเข้าไป มางำหน่อย มัง ไอเอาพุง พุงชน พุง พลังพุง งำเข้าไป ท่าโกงมากเลย <laughs> ดูดิ มางำแล้วเอาพุงชน อุ้ย ยังไง มางำอีก ลูกอมรสหอยทาก เฮ้ย กิ้งทับ โอ้โห เดี๋ยว หอยทากสู้ไม่ได้เลย <laughs> โอ้ย เดี๋ยว ปิว เด้งเป็นลูกบอลเลยอะน้อง โอ้ย เดี๋ยวก่อน กิ้งกันมา เบ่งพุงโชว์ไปทีนึง กลัวไหม กลัวหรือยัง <laughs> พุงนี้พี่ไม่ได้มาเล่นๆ ต้องต่อสู้กับหมูกระทะและชาบู กว่าจะได้มานะเนี่ย มา โชว์อีก เป็นไง อุ้ย โชว์อีกทีนึง <laughs> กลัวไหม นี่ปลาเลย เจ้าหอยทาก ของ่ำหน่อย มังงำ เด้งดึง อุ๊ย <laughs> ไหล ตกรู กิ้ง ใกล้แล้วนะ เจ้าหอยทาก ใกล้แล้วนะ เอ้ย ขอจับหน่อย ให้น้องจับ พุงชน <laughs> ท่าอย่างปั่น เอ้ย อีกแล้ว กิ้งทับ โอ้โห หอยทาก สู้หน่อยดิ สู้น้องหน่อย โอ้โห อ่ะ โดนตบ <laughs> ตบพุงเด้ง นี่ ท่านี้ โอ้โห skill counter แล้วก็ง่ำเข้าไป ชนะแล้ว โอเค เอ๊ะ อ้าว ยังไม่จบ มียก2โอ้โห พลังฮึด เอาชนะสโคแลกอีกสักรอบนะครับ มา ยังไม่เข็ดใช่ไหมฮะเจ้าหอยทาก ยังไม่เข็ด อุ้ย มันเอาเปลือกปลา เบ่งว่ะอีกแล้ว เจ้าหมอนี่ มันเก่งขึ้น มันมีของเล่นใหม่ มันเอาหอยทาก ไม่เอาหอยทากดิเอาเปลือกหอยทาก มา โดนเข้าไป เอาเปลือกเขาปาใส่ตัวเอง โชว์พุงเอ้ยอย่าปานะอย่าเอาพุงละ <laughs> ง่ำเลย เฮ้ยน้อง อุ้ยนี่พุงเป็นไงล่ะเจอพุงน้องเข้าไป อุ้ย เดี๋ยวปุกปุยสู้เขาวุลเล่นะชื่ออะไรกันแน่วะปุกปุยหรือวุลเล่เรียกมันทั้งคู่แล้วกัน งำเด้งดึงงำอีกเด้งดึง <laughs> คอมโบโคตรโกง เอ้ย สวนกลับได้กันแล้วนะ เด้ง จอบลูกบอลนาทีนี้ <laughs> เอ้ยชนะแล้ว โอ้โหวุลเล่เก่งจังเว้ย วุลเล่จะโซแลกแพ้แล้ว ทีนี้เจ้าวุลเล่ก็จะกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยแล้ว เอ๊ะ เฮ้ย มี ปุกปุยตัวเขียว มาไงอะไรโอ้โหเพียบ มาเป็นฝูงเลย มันน่ารักจังเลยพวกนี้เฮ้ยแต่ดูสิพวกยายติท้องถิ่นโผล่มาฉลองชัยชนะให้เขาด้วย เจ้าวูเล่เองก็มีความสุขที่ได้เห็นทุกคนร่าเริง ดูเหมือนว่าพวกยายติพันย่อยทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นะ หรือบางทีพวกเขาอาจจะรู้จักทางกลับบ้านของเจ้าวูเล่ก็ได้ น้องกับโดดลงน้ำ <laughs> และแล้วเจ้าวูเล่ก็ออกผจญภัยอีกครั้ง จะถึงบ้านไหมเนี่ยวันนี้ ขณะเดียวกันบนเกาะที่อยู่ห่างไกลออกไป ก็เกิดการปะทะเดือดระหว่างกองทหารและโกโลกอง และในช่วงที่ไม่น่าจะมีอะไรแย่ไปกว่านี้ได้อีกแล้ว เหล่าตัวป่วนก็มาถึง <laughs> มากันเพียบด้วย เป็นหมู่คณะ เฮ้ย เอ้า แล้วโอ้โหดัน artifact ตกน้ำเฉย โมโหเกลี้ยวกล่อม <laughs> ตัวนี้ตัวแรกเลยนะโกลกองที่เราเล่นนะ ไม่ได้เจอกันนาน มา เจอกันหน่อย เอาชนะโกลกอง ได้เลยมา ด้วยพลังแห่งพุง นี่เบ่งพุงโชว์ไปทีหนึ่งกลัวไหมล่ะ <laughs> อุ้ยโอ้โห มันโหดมันโหดกับน้องเหรอฮะโหดกับปุกปุยใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โดนเข้าไปพลังก้น ดึงดัง ยังไม่ให้น้องจับอีกเอา เฮ้ยมันโหดเหมือนกันนะเนี่ย มันโหดนะโหดเหรอนี่ โดน สายประชิดเหมือนกัน <laughs> โดดสวน ไปดูดิกระกองสู้ไม่ได้ ถามจริง จริงปะเนี่ย โอ้โห <laughs> พลังก้น หม่ำเข้าไป ลูกอมรสกรกองวันนี้ ดึง ว่ะไม่ เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง ขอเล็งเอ้ยมันจับอู้มันยกน้องขึ้นได้ไงวะ <laughs> ตัวมันเริ่มเลย ตบเพี้ยเข้าไปใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง ยังไงดี เอื้อ ยังไง อุ้ยเดี๋ยวไม่ <laughs> เผลอเล่นมากไปหน่อยพลังจะหมดไม่ โฟกัสชนะแล้ว ยังไง เอา artifact จมน้ำไปแล้ว โอ้ไม่นะตอนนี้นายทำให้เขาโกรธซะแล้ว โอ้มียกสอง เอาชนะกรกองที่เกลี้ยวกล่อมนะครับ มาเลย ไม่เข็ดใช่ไหมเมื่อกี้เจอพลังพุงเข้าไปเป็นไงล่ะ กว่าจะได้ขนาดนี้สะสมมาเยอะ หมดชาบูไปเท่าไหร่รู้หรือเปล่านี่ ตรงนั้นต้องโดน เอื้อ มา ทั้งพุงและตูด <laughs> ชอบท่าเบ่งพุงโชว์อ่ะมันน่ารัก ยังหม่ำเข้าไป หม่ำแบบบรี แล้วกิ้งทับอีกทีหนึ่ง ทำไมมันโกงแล้ววะตัวนี้ <laughs> ดูดิ มันโอ้ เฮ้ย คุณเล่ อ้าว อุ้ยโอ้โหอันติ กระกองอันติ คุณพระ อ้าวแล้วยังไงอันติเสร็จปั๊บแล้วยืนมึนอย่างนี้โดนวุลเล่ <laughs> หม่ำเข้าไป เดาะเป็นลูกบอลเลยทีนี้ <laughs> งำของำหน่อยมาอ้าวโดนโยน อุ้ย ไม่นะ ไม่อย่าพึ่งเดี๋ยว ทำไมเลือดเราหายไปไหนวะ เผลอแป๊บเดียว เอ้ยงำเข้าไปของำนำหน่อย เฮ้ยเรียบร้อย ตอนนี้เจ้าโคโรกองก็แพ้แล้วน่าจะปลอดภัยนั่นไง ไม่ทันขาดคำ เฮ้ยนั่นมันเจ้าหุ่นเมคาจูรัสโอ้โอดูเหมือนเจ้าบุลเล่จะถูกกองทัพเพ่งเล็งซะแล้ว ระวังด้วยนะเจ้าบุลเล่ ยังไม่จบ มีเจอเมคาจูรัสอีกนะครับ มาจากไหนกันวะ เยอะแยะ ง่ำเข้าไปไม่เข็ดกันเหรอ ไม่เข็ดสว่านก็มาง่ำเข้าไป รถถังเหรออ้าวกินรถถังไม่ได้นึกว่าจะง่ำรถถังได้ โธ่ อุ้ย เอ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรวะนะ <laughs> พุงเด้งดึงดังดึงดัง <laughs> ยัง เฮ้ยท่านี้มันเอาไว้ใช้อย่างนี้นี่เองเคาน์เตอร์ใช่ไหม อ้าวเคาน์เตอร์อันนี้ไม่ได้ โห โจรสว่าน งำเข้าไป งำอีกติดกำแพงติดมุมแล้วไงติดกำแพง งำอุ้ย สว่าน <laughs> พุงเด้ง อุ้ยอ้าวกิ้งติดเรือ หลบได้ไม่โดนอ้วนพลิ้วนะ ยังไงสิ งำเข้าไป มาเอาพุง ไล่พุงเอาพุงตบพุงตบพลังพุง <laughs> โอ้โหคนโกงดูดิ อุ้ย อุ้ยเอาพุงเด้งจนตายเลย โอ้โห <laughs> พลังพุงมหาปลัย ตอนนี้ทั้งโคลกองและกองทัพก็พ่ายแพ้แล้ว เอ๊ะ อย่าบอกนะ ว่ามีมาเพิ่ม ใช่ไหมนั่นไงอุ้ยตัวสีส้ม ได้เวลาพวกเยติท้องถิ่นมาฉลองสันติภาพแล้ว เอ๊ะ อะไรวะน่ะ เอ้า น้องโดนจับโอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย สลบ นี่พวกเราอยู่ที่ไหนกันน่ะ ดูเหมือนที่นี่จะมีเรื่องไม่ชอบมาพากลนะ ใช่ สัตว์ประหลาดพวกนี้มันจะพบได้ในป่าของทาราแบ็กนี่ นี่มันไม่ปกติแล้วนะที่เห็นพวกนี้อยู่ไกลจากบ้านขนาดนี้ เจอจับมาทดลองอะไรสักอย่างใช่ไหม เอ้ย เอ้า มี อะไรวะ เถาวัลย์ต้นไม้ นั่นโลฮันน่านี่ บางทีเธอคงมาช่วยเขาหนีสินะ มีคนมาช่วย เอ๊ะ นั่นไงกะแล้ว <laughs> โอ้ไม่นะอีกแล้วเหรอ <laughs> มันต้องไม่ง่ายใช่ไหม ต้องมีเหตุการณ์ตลอดครับ อุ้ย แล้วพุงเลอะ <laughs> พุงเขียวเลยอะเอาชนะโลฮันน่านะครับมา เอ้าแล้วพุงหายเลอะแล้ว แป๊บเดียว งำเข้าไป ขอมางำหน่อย เขาสวนอะ ยังไงเอ้ยเดี๋ยวนะตรงกลางมีไฟฟ้า งำแล้วก็ พ่นออกไปช็อตแงก <laughs> โคตรโกง มายังไงยืนนิ่งเลยอ้าวโดนสวน ไม่นะ โอ้ skill เขา โคตรกว้าง อะไฟฟ้ามาอีกแล้วได้เวลาใช่ไหมมันต้อง มางำแล้วก็พ่นออกไปช็อตแงกๆ เอาพุงไล่ ของ่ำหน่อย อุ๊ยเขาสวนไม่ได้นะ อย่ามาสวนเรา เราแค่จะมาง่ำแล้วก็พ่นออกไปเฉยๆ <laughs> ท่าโคตรโกง โกงมากเลยอะไอ้ท่าแบบท่าง่ำเนี่ยดูดิ ดูดแล้วก็ <laughs> ช็อกแงก <laughs> โอ้โห น้องปุกปุย ของ่ำอีก พ่นออกไป นี่มันถ้าเกิดว่าเราแบบ ง่ำเขาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาสู้เราไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โคตรโกง เฮ้ยใกล้แล้วอีกนิดนึง หม่ำไม่โดนอีกโอ้แย่เลย อีกเอ้ย มา พ่นออกไปเอ้ยชนะแล้ว เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเลยนะแต่เจ้าวูเล่ก็ยังคงจัดการได้ เอ๊ะ ยังมีอีกยก ทำไมมันยากจัง อุ้ย เขาโตขึ้น ท่าไม่ดีซะแล้ว เฮ้ยมีเยตินะครับปุกปุยสีเหลืองมาช่วยอ้าว โดนซัดปิวหมดเลย พวกเยติทะเลทรายงั้นเหรอพวกเขามาที่นี่เพื่อช่วยเจ้าวูเล่สินะ อ่าฮะนั่นเหมือนจะเป็นทางหนีล่ะ นายจะทำยังไงล่ะเจ้าวูเล่ โอเคภารกิจต้องช่วยพวกเยติทะเลทรายไปถึงทางหนีนะครับ ช็อตแงกๆอ้าว <laughs> เขาโดนอะไรเข้าไปช็อตแงกๆเอ๊ะแล้วเดี๋ยวนะเขาไม่มีหลอดเลือดใช่ไหมอมตะอีกแล้วเหรอโอ้โห มา นี่เลยต้องพา อันนะเยติอุ้ยช็อตแงกๆแล้วแย่แล้วไม่ได้ ต้องพาเพื่อนหนี นี่ไง เจ้าตัวเหลือง <laughs> เจ้าตัวเหลืองไปเร็ว ถึงแล้วโอ้ย หนีได้สักที รอดแล้ว เฮ้ยโอ้โหเพียบ ต้องขอบคุณเจ้าวูเล่ที่ทำให้ทุกตัวหนีรอดและกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย แต่เจ้าวูเล่กลับรู้สึกอ้างว้างอยู่ภายใน โอ้โหปุกปุยน่าสงสารนะครับ หลงทางจากบ้านมาไกล เยติเท่าเห็นแววตาอันเศร้าสร้อยของวูเล่บางทีเขาคงเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น จริงสิดูเหมือนเจ้าวูเล่จะจากบ้านมาไกลนานเกินไปแล้ว ที่ผ่านมาก็เป็นการผจญภัยที่สนุกดีนะ แต่ตอนนี้ได้เวลาที่ฮีโร่ขนปุกปุยของเราต้องกลับบ้านแล้ว ในที่สุดก็จะได้กลับบ้านนะครับ และแล้วเจ้าวูเล่ก็ออกผจญภัยอีกครั้ง ข้ามผ่านเส้นทางยาวไกลแต่ไม่หลงไปกับสิ่งรอบข้างอีกแล้ว และไม่นาน เฮ้ยถึงแล้วนั่นไง เจ้าวูเล่ก็มาถึงทิวทัศน์อันคุ้นเคย นี่คือที่ที่เขาเรียกว่าบ้านอย่างแน่นอน อะ นั่นไงล่ะ มันต้องไม่ง่ายใช่ไหม อะไรโผล่ขึ้นมาวะ มีหลุม นั่นไง เจ้าโกเลม แต่ตอนนี้ปัญหากลับโผล่มาจากในบ้านซะอย่างนั้น เดี๋ยวนะ ทุกคนหายไปไหนหมดเนี่ย ดูเหมือนจะเหลือนายคนเดียวแล้วนะวุลเล่ได้เวลายืนหยัดสู้เพื่อบ้านแสนสุขแล้ว โอเคเอาชนะซีวานะครับแล้วเหลือน้องคนเดียว โอ้โหเพื่อนหายหมดเลย แย่แล้วคนเดียวมาก็ได้ เราไป up level มาแล้วไงเดินทางรอบโลก งำแล้วก็ลงหลุมไปซะ ไม่ยอมลงลงไปซะไม่ลงอีก งำอีก <laughs> โอ้โคตรโกง กินเรื่อยๆอุ้ยโอ้โห skill เดี๋ยวก่อน นะ ขอ เล็งเป้านิดนึงงำ เขาไม่ยอมลงอ่ะเขาดื้อเหรอฮะดื้อเหรอเราอ่ะฮะ ดื้อใช่ไหม ไม่ยอมกลับไปนี่ต้องโดนก้น พลังก้น และพลังพุง งำ พุงเด้งดึง งำแล้วก็ พ่นออกไป เอาพุงชนต่ออีก ไม่ต้องไปไหนแล้ววันนี้ <laughs> ชนะอย่างง่ายเลย เฮ้ยน่ารัก โหอยากจกพุงมากเลย <laughs> อ้าว ยังไม่จบ มันยังไม่จบจริงๆด้วยนะครับ สู้ต่อไปนะเจ้าวูลเล่ โอเคภารกิจคือสู้ต่อไป ตรงตัวเลยนะ เฮ้ยแต่มันตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมไม่ได้คิดไปเอง โอ้โห อุ้ย น้องสู้ๆเจ้าวูลเล่ปุกปุยสุดน่ารัก ด้วยพลังแห่งความน่ารักและพุงพุยอันนั้นต้องชนะแน่นอนใช่ไหม มา เอ๊ะตัวนี้มันใหญ่ขนาดนี้มันกินได้ป่าวะ งำได้ไหม ว้า มาเอาก้นกระแทก นวดด้วยแก้มก้น เอ้าชนะเฉย สู้ศึกนี้คนเดียวลำบากชะมัดเลยแฮะ แต่ดูสิเพราะความกล้าหาญของวูเล่ครอบครัวเขาจึงมาร่วมสู้ด้วย แม้แต่เหล่าสหายจากการผจญภัยของเขาก็มา นายทำได้พาผองเพื่อนสู่ชัยชนะให้ได้นะเจ้าวูเล่ เอาแล้ว สุดท้ายมีอันติด้วย เฮ้ยโอ้โหเรียกเพื่อนโอ้โห คนน่ารักอันติ <laughs> ยังไง โดนกิ้งทับ เอ้ยกิ้งทับอีกโคตรโกง <laughs> skill นี้ ขอกิ้งทับอีกทีนึง ลงหลุมไปซะ ไม่ยอมลงใช่ไหมดื้อนะเราอ่ะฮะโอ้ย โอ้ยแป๊บเดียวครึ่งหลอดเดี๋ยวนะทำไมมันแรงจังอ้าวเดินติดเฉย <laughs> <laughs> กิ้งทับเรื่อยๆชนะแล้วแน่นอน <laughs> โคตรโกง วุลเล่สู้เขาอ่ะ กิ้งทับอีก ไม่ต้องไปไหนละวันนี้ฮะ โอ้ยอย่าพึ่งโอ้เขาตีแรงมากเลยอะ บอส เอ้ย อย่านะ อันติเราจะมาแล้วอีกนิดนึง อันติมา จัดอันติให้ไปอีกสักชุดหนึ่ง เพื่อนๆทั้งหลาย สู้มัน <laughs> โอ้ยยังไม่ตายนิดนึงอีกนิดเดียว นิดเดียวอย่าขอทางสะดวกนิดนึงนะขอเอ้ยอย่า แย่แล้วเอ้ย ไม่นะ อย่าให้น้องวุลเล่ชนะเถอะนะ ขอร้องไปอันติมาพอดี โอ้โหน้องหน่อยเลย <laughs> เฮ้ยชนะแล้วเป็นไงล่ะ มาซ่ากับน้องปุกปุยของเรา ด้วยพลังมิตรภาพพวกเขาก็ขับไล่เจ้าสัตว์ประหลาดสุดโหดได้สำเร็จ ส่งซีวากลับไปยังก้นบึงมืดมิดที่มันจากมา ลงหลุมไปแล้ว จบยังไม่จบใช่ไหม เฮ้ยน่ารักโอ้โห ในที่สุดเจ้าวูลเล่ก็กลับถึงบ้าน ยิ่งกว่านั้นเหล่าผองเพื่อนหลากสีก็มาอยู่ที่บ้านหิมะนุ่มฟูนี้ด้วย เอ้ยเครื่องบินอย่าบอกนะจะตามไปอีกอะ หวังว่าเจ้าวูลเล่จะได้เรียนรู้นะว่าไม่มีที่ไหนดีกว่าบ้านแสนสุข ไม่ตามไป จบแล้วนะฮะ กับเนื้อเรื่องของเจ้าวูลเล่นะปลุกปุยไปจนภัยนะครับในคราวต่อไปนี่เหมือนว่าเราจะได้เล่นเฮ้ยนั่นไงเจ้าหุ่นสุดเท่ คันดาทอสนะครับ ใช่ไหมได้เล่นเจ้าหุ่นตัวนี้สักทีนะครับรอมานานโอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย